ร่มร้านเคยนี่ละ
จ้า เครื่องยนต์โกลเด้นโบ155พร้อมท่อซิ่งนะคะ ขอบคุณลูกค้าจากอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ มาจัดไปนะคะ ตอนนี้นะคะราคาเครื่องโกลเด้นโบอยู่ที่ 29,500 นะคะ มีท่อซิ่งแบบนี้ไปด้วยนะคะ ลูกค้า ซื้อเพิ่มนะคะ ท่อซิ่งกับข้อยกกองอันนี้ซื้อเพิ่มในราคา 2,200 บาทนะคะ สนใจติดต่อ 0979712677นะคะ
ฝากเกียร์รถที่พ่อกับไปคนลูก
เรามีจำหน่ายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะคะ
มาซื้อเกียร์รถเด่น
จ้าคุณพ่อ ขอบคุณมาก ๆเลย
เลยชวนหลานเขยมานำ
จ้าจ้า
มาไปเสียเงินซอยกันเถอะว่า
จ้า
แต่ว่าอีพ่อเสีย 5,000นึงแต่ว่าหลานเขยเสีย20,000กว่า
จ้า จ้า
30,000กว่า
31,500พร้อมข้อยกกองแบบนี้นะคะ
ก็ได้มันก็
ราคาเครื่อง Golden Bow 29,500 นะคะ
ดีอยู่ล่ะ
สนใจติดต่อ 0979712677 ค่ะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ขอบพระคุณคุณพ่อนะคะ จ้าเจ้าของเครื่องเลย
คือยังเฮาอยากได้เมียล่ะคันว่าแต่งมันก็บ่ได้นอนกอดเขาเด้
จ้าจ้า
เขาบอก แล้วว่าเขาบอกเขามาถามว่า
<laughs>
อยากได้เมียแล้วท่านบ่แต่งก็บ่ได้กอดเขาดิ
จ้า
แม่นบ่
แม่นแม่น
ซุมื้อนี้ต้องบ่แต่งกับกวาดเด้เขาว่า
กอด กอดก็กอดบ่อุ่นดอกลูกซุ่มนั่น ที่พ่อกอดเบิ่งแล้วบ่อุ่น
เมียได้ยินสิ